มาหาบักจ๋อครับ นะ นั่งรอ นั่งรอแล้ว จับขากางเกงทำไมเอ่ย นะ มาจับขากางเกงไว้ทำไม อ้อนเอาอะไรอีกแล้วนี่ หิวนี่ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนจะไปหาอะไรมาให้กินเร็ว ปล่อยก่อนเร็ว ปล่อยก่อนวะปล่อยก่อนเร็ว ไม่ปล่อยเว้ยไม่ปล่อยจะไปเอามายังไงได้เอา ก็ปล่อยขาก่อนวะปล่อยมือ แล้ว ปล่อยมือก่อน จะไปเอามาให้กินปล่อยมือวะ ไม่ปล่อยปล่อยมาเนี่ยมา เดินมาเร็วนี่ มา เดี๋ยวนี่ของกินอยู่นี่มา มาเร็วเอา กิน เร็ว ไหนไม่เห็นเดินมาทีนี้เอามาไหม มาแล้ว อันนี้ของกินนี่ มันโต๊ะอาหารเสิร์ฟแล้วครับพร้อมเสิร์ฟ อึ๊บ อ้ำนี่อึ๊บ มะละกอ อึ๊บอ้าว งำอู้ แสดงว่าหิวเว้ย อ้วนหิวแล้วเว้ย กินมุมมับเลยทีนี้เอาความน่ารัก ของลิงอ้วนมาฝากครับ ค่อยๆกินนั่งกินเป็นระเบียบเรียบร้อยครับเนี่ย ครับนะ นั่งบนเก้าอี้ที่นั่งประจำครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณโต๊ะอาหารของโจนะครับ นะครับ จะได้กินแบบเต็มที่เรียบร้อยครับนะ ค่อยๆกินครับ มะละกอหวานเต็มปากเต็มคำเลย แซ่บๆครับ อิ่มแล้วเหรอ กินเรียบร้อยครับนะ ความน่ารักมาฝากครับผม
เฮ้ย ใช่มันคือกล้วย
แล้วเว้ย มาเย็นๆครับ ชิวๆเอา
ไง หวานไหมมะละกอ
ไหน กินไหม กินไหมเอ่ย แซ่บๆ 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 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เอาความน่ารักมาฝากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม